ครับนี่คือแคชเกม EP 2.5 ครับผมและในครั้งนี้เราจะมาแคสคุกกี้รันดาป่าลึกลับนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ด่านป่าลึกลับนี้ครับ <laughs> เราจะเล่นแนวคะแนนนะ แต่เราจะเปลี่ยนจากพ่อมดเป็นอย่างอื่นนะครับ เป็นแอปเปิล นั่นเองครับแอปเปิล วิ่งผลัด มวยไทย ไปกันเลยครับผมสมบัติ เหมือนเดิม ด่านนี้เล่นยากและคะแนนยังจะหายากนะด่านนี้ ที่เราไว้ที่หลังเพราะว่ามันไม่ค่อยสนุกเลยด่านนี้ เฉยๆนะ มันก็ตกใจเอ้ยเล่นแป๊บเดียวอันดับหนึ่งโปรปะวะไม่ได้โปรครับคนเล่นกับผมน้อยมาก ผมประกาศ ID Line ตอนนี้นะครับ ID Nuno NUNO 41047นั่นเองครับผมประกาศตอนนี้เลยฮะเพื่อนจะได้เยอะขึ้นครับผม ตอนนี้ผมจะติดอันดับหนึ่งตลอดแล้ว เพราะว่าเพื่อนมันน้อยไง เล่นได้5 ล้านก็จะอันดับหนึ่ง ขึ้นบนทางนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้นะตัวอื่นมีดีเยอะแยะนะ นี่คือเล่นแล้วคิดไม่ออกว่าจะทำแนวไหนเนี่ย แนวเงินแนวความเร็วแนวคะแนนก็เอามาแล้วเอาแนวคะแนนใหม่นะ โบนัสไทม์อีกรอบครับผม อันนี้เป็นโบนัสไฟครับ โอเคครับ อ้าวตายเหรอ ขอโทษผมเมื่อกี้ผมหลับครับ นิ่งไปเลยผมหลับเมื่อกี้ครับผมขอโทษดีครับ ตายก็คือตายผมโอเค อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมตื่นเลยนะครับบ๊ายบาย เพื่อนพี่ๆน้องๆคนไหนดูช่องนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ช่องนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ